บทที่ 535 หวาดกลัวกับชื่อของมัน โง่ โง่ จักรพรรดิจุนลุกขึ้นจากที่นั่งบนแท่น9ชั้น ทันใดนั้นเขาก็กระโดดเหมือนฟ้าร้องและตะโกนเสียงดัง และสักพักเขาก็คำรามไปทั่ววิหารเฮตู เขาได้ยินคำพูดและรีบสะท้อน ใช่อาจารย์ตี้จุนตอบว่าใช่ฉินมู่นั้นเป็นคนโง่จริงๆ เขากล้าที่จะดูหมิ่นเผ่าปีศาจของฉัน แม้แต่ปราชญ์ของหุนหยวนและเขาไม่กล้าที่จะเพิกเฉยต่อตระกูลของฉัน เหตุใดเขาจึงค่อนข้างกึ่งศักดิ์สิทธิ์จึงโง่เขลา ฉันเห็นว่าจักรพรรดิจุนผลักขวดหยกออกจากแท่น และด้วยเสียงปังขวดหยกก็แตกเป็นชิ้นๆและแตกกระจายจักรพรรดิจุนพูดอย่างบิดเบี้ยว อีซาว่าฉันบอกว่าคุณเป็นคนโง่ใครก็ตามที่คุณยั่วยวนคุณต้องยั่วยวนเขาไอ้สารเลวยั่วยวนการดำรงอยู่จริงๆ เมื่อได้ยินสิ่งนี้อีเซ่จากบนเวทีก็แสดงท่าทีสงสัยอย่างเงียบๆและเขาก็พูดทันที ท่านจักรพรรดิจุนคุณคิดผิดแล้วคนงี่เง่าคือขิ้นมูไม่ใช่ฉัน ด้วยเสียงที่ดังลั่นจักรพรรดิจุนแยกมือออกจากกันและตบหน้ายีสีซาวะปิดแก้มที่บวมของเขาทันทีและดูเศร้าโศก และสัมผัสสีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆเขาดวงตาของเขากระพริบความคิดผุดขึ้นในใจดูเหมือนจะจำบางสิ่งบางอย่างได้ ฉันตีคุณถ้าคนนั้นรู้จักฉันจริงๆขิ้นมูท้องฟ้านี้และใต้ดินไปที่โดมท้องฟ้าลงไปที่นายเนเตอร์ดูแผ่นดินใหญ่ว่ายน้ำไปทั่วโลกและเยี่ยมชมถิ่นทุรกันดารทั้ง8และไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ดีจุนคำรามด้วยความโกรธ เสมือนนักบุญแลนยุนและกึ่งนักบุญยีสทั้งสองคนแรกตกตะลึงเล็กน้อยและแสดงท่าทางที่น่าสะพรึงกลัวทันที คุณต้องรู้ว่าดีจอวินเองก็เป็นเสมือนผู้ศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอด ด้วยหนังสือ Treasure River to Luo เขาสนใจนักบุญผู้สั่งสอนเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่รู้ว่ากี่พันปีตามคนตีจุน ดีจุนค่อยๆสงบลงเขาเหลและมองไปที่ทั้งคู่ คุณสองคนอธิบายรูปร่างหน้าตาของเขาอย่างรวดเร็ว หากคุณสามารถวาดภาพลักษณะของเขาได้ จะดีที่สุด อีเซ่และแลนยุนชำเลืองมองกันแอละกันและพวกเขาก็เข้าใจความจริงจังของเรื่องนี้ในเวลานี้ และเข้าใจว่าคินมูควรเป็นคนดี ผู้ใต้บังคับบัญชายังคงเหมือนกับการวาดภาพและการประดิษฐ์ตัวอักษรอยู่นิดหน่อย และฉันสามารถวาดรูปลักษณ์และรูปร่างของเขาได้ แลนยุนกล่าวด้วยความตื่นตระหนกเล็กน้อย หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับหลานหยุน เธอหยิบหน้าทองคำหยกออกมาจากนั้นจึงถือปากกาทองคำสีม่วง และเริ่มวาดภาพบนหน้าทองคำหยกตอนนั้นไม่มีกระดาษโดยทั่วไปแล้วการวาดภาพและการประดิษฐ์ตัวอักษรอยู่บนวัสดุที่เรียกว่ายูคิโกเพจเจส เธอถือปากกาซิจินและเดินไปที่งูมังกรหลังจากนั้นไม่นานภาพที่สดใสก็เสร็จสมบูรณ์ในมือของเธอ ในเวลาเดียวกันกับที่เธอวาดภาพเสร็จ จักรพรรดิจุนบนแท่นสูงก็โบกมือของเขา และหน้าหยกสีทองก็บินไปอยู่ในมือของเขาโดยอัตโนมัติ จักรพรรดิจุนถือหน้าทองของเจดคิวเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาหรี่ลงทันใดนั้นเขาก็สีซีดลงสะดุดล้มและทรุดตัวลงบนเบาะหน้าทองของยูคีหลุดออกจากมือของเขาและเขาก็พึมพำเสียงดัง นั่นเขาเอง มันคือเขาจริงๆ เมื่อเห็นจักรพรรดิจุนตื่นตระหนกมากแลนยุนและอีเซ่ก็มองหน้ากันอีกครั้งและเห็นความหวาดกลัวในดวงตาของกันแอละกัน ผู้นำปีศาจตีจอวินผู้ได้พบกับนักบุญหิงอหยวน มีหลอดผู้หญิงพยองสามแฉกวันนี้เขาเห็นเพียงภาพบุคคลและเขาก็กลัวมาก ฉันต้องการคุยกับไทยี่น้องชายของฉันสำหรับคุณสองคนเพื่อขอพรเพิ่มเติม ดีจุนพูดพร้อมกับถอนหายใจ หลังจากพูดจบเขาก็กระซิบ เฮตูลูโอชูด้วยความช่วยเหลือจากพลังดวงดาว สื่อสารกับจักรพรรดิไทยี่ตะวันออก ในไม่ช้าจักรพรรดิจุนซึ่งมีมานามหาศาลและพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ จริงๆแล้วได้สื่อสารกับจักรพรรดิไทอีตะวันออกซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยล้านไมล์ ผีของจักรพรรดิตงอีก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องโถง อารมณ์ของเขาไม่เคยมีมาก่อนและเขามีพลังมากกว่าจักรพรรดิจุนถึง3แต้ม คุณต้องรู้ว่าจักรพรรดิตงหวงเป็นนาฬิกาที่วุ่นวายซึ่งมี1 ใน 3สมบัติโดยธรรมชาติ พลังเวทมนต์ของเขานั้นไร้ขอบเขต และพลังเวทมนต์ของเขานั้นใกล้เคียงกับนักบุญหิงอหยวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จักรพรรดิจุนไม่ได้พูดออกมาอย่างละเอียด แต่ถอนหายใจไทอีบุคคลนั้นปรากฏตัวแล้ว ทันทีที่คำพูดดังกล่าวหลุดออกมา ท่าทางที่ไม่แยแสของไทอีก็เปลี่ยนไปอย่างมากและมีคลื่นบนใบหน้าของเขา จากนั้นทั้งสองก็พูดคุยกันสองสามคำ และจักรพรรดิตงอีก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเช่นกัน จักรพรรดิจุนเราจะทำอย่างไรเมื่อท่านพูดเช่นนี้ ไทอี ผู้เอาแต่ใจมาโดยตลอดน้ำหนักลดลงไปมาก ตอนนี้ฉันจะทำอะไรได้อีกละตอนนี้เรียกผู้อาวุโสของเผ่าปีศาจของฉันทั้งหมดแล้วไปที่ทะเลทรายด้วยกัน หวังว่าคนนั้นจะให้อภัยเราและเผ่าปีศาจได้ ดีจุนถอนหายใจยาว จักรพรรดิไทจุนตีหนึ่งหรือสองครั้ง และพวกเขาก็ออกคำสั่งหมื่นปีศาจทันที และส่งข้อความถึงการชุมนุมไปยังนักบุญกึ่งศักดิ์สิทธิ์อีก 24 คน ผู้เสมือนนักบุญต่างก็ตระหนักถึงการมีอยู่ของเต๋า และแต่ละคนก็มีพลังเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาได้รวมตัวกันภายใต้จักรพรรดิจุนซานในทิวทัศน์แสงแดดทั้งสามแห่ง ในไม่ช้าผู้นำปีศาจทั้งสองของจักรพรรดิดีจุนไตและกึ่งนักบุญอีก 24 คนก็เดินทางไปยังทะเลทรายลึกลับในพื้นที่ของราชวงศ์เพอร์เพิลยู แต่เป็นเวลาครึ่งวันพระเจ้าก็หล่อเกินไปมีผู้แข็งแกร่งเสมือนศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด 26 คนทุกคนสัมผัสได้ก่อนทะเลทรายลึกลับ หลานหยุนชี้ไปที่ทะเลทรายแล้วพูดว่าแจ้งผู้ใหญ่ทั้งสองคนนี่คือทะเลทรายในส่วนลึกของทะเลทรายมีต้นไม้แห่งท้องฟ้าอันงดงามแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กแต่ก็อาจเทียบได้กับฟุสังเซินมูและไซแคมอร์ต้นไม้เช่นซูชูสำหรับปรมาจารย์ขิ้นมูเขาไม่รู้ว่าจะใช้วิธีลับอะไรในการเปลี่ยนร่างเป็นภูตผีโดยไม่ต้องหายใจครึ่งหนึ่งของชีวิตและความผันผวนและเขาไม่สามารถมองเห็นการฝึกฝนว่าสูงหรือต่ำภายใต้ต้นไม้บทที่536ปีศาจล้ม800ปีแรกตงหวงไท่อีมีดวงตาปีศาจคู่หนึ่งส่องแสงสีฟ้าอยากจะมองผ่านฉากทะเลทรายนี้ดวงตาปีศาจของเขามองเห็นได้หลายร้อยล้านไมล์และในไม่ช้าก็มองเห็นท้องฟ้าและผืนทรายในทะเลทรายในไม่ช้าดวงตาปีศาจของเขาก็เพ่งไปที่ใจกลางทะเลทรายและเขาก็พบต้นตงเทียนเสินจากนั้นเขาก็เห็นฉินมู่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในสภาพหลอนในขณะที่ทำการสอบสวนฉินมู่ก็ลืมตาขึ้นและยิงออกไป ตงหวงไท่อีกรีดร้องอย่างกระทันหันดวงตาของเขาดูเหมือนจะถูกเทพเจ้าแทงและปิดตาของเขาส่งเสียงหอนและกรีดร้องจักรพรรดิตี้จุนถอนหายใจเล็กน้อยถ้าคุณสามารถอยู่ห่างกันได้คุณจะทำร้ายดวงตาของปีศาจไทยี่อย่างแน่นอนมันต้องเป็นข้อสงสัยของผู้อาวุโสขินมูเป็นเวลานานที่จักรพรรดิไทยี่หรี่ตาลงเล็กน้อยเขากล่าวว่าตีจุนฉันเห็นผู้อาวุโสขินมูแม้ว่าเขาจะกลายมาเป็นสถานะเสมือนแต่ฉันจำเขาได้ในทันทีพี่น้องแห่งเผ่าปีศาจในทะเลทรายนี้มีการปรากฏตัวของผู้ยิ่งใหญ่การดำรงอยู่นี้อ่อนแอโดยธรรมชาติแต่ความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อยู่ภายใต้ปราชญ์หงจุนตอนนี้เขาแข็งแกร่งที่สุดในป่าคนโง่สองคนของยีสและลันยุนขุนเคืองผู้อาวุโสขินมูหากผู้อาวุโสขินมูโกรธและดินแดนหลายร้อยล้านไมล์ปีศาจของฉันก็ถูกทำลายเพียงครั้งเดียวตอนนี้ได้โปรดพี่น้องทั้งหลายกับฉันในทะเลทรายนี้คุกเข่าลงไปที่ผู้อาวุโสขินมูและขอให้เขายกโทษให้ปีศาจของฉันดีจุนมองไปรอบๆและตะโกนเสียงดังชั่วขณะหนึ่งเกิดความโกลาหลความชื่นชมความประหลาดใจความตกใจอัศเจรีทีละอย่างอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องและไม่มีที่สิ้นสุดสะท้อนไปทั่วพื้นที่โดยรอบในไม่ช้าจักรพรรดิจุนก็เป็นคนแรกที่แสดงร่างสัตว์ประหลาดของเขาเองซึ่งเป็นร่างสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่คุกเข่าลงบนพื้นด้านหน้าทะเลทรายและแตะอย่างไม่หยุดยั้งร่างของจักรพรรดิจุนนั้นใหญ่กว่าภูเขาทุกครั้งที่เขากระแทกหัวจะเป็นระยะทางหลายแสนไมล์ซึ่งเปรียบเสมือนแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ด้วยความภาคภูมิใจและเอาแต่ใจเช่นจักรพรรดิไทอีแห่งตะวันออก เขาปรากฏตัวร่างปีศาจของเขาทันที ตามมาด้วยจักรพรรดิจุนและเอาแต่เคาะหัวของเขาและตัวสั่นครั้งแล้วครั้งเล่า สัตว์อสูรหลายแสนตัวในละแวกนั้นเดินออกไปทีละคนโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้นำของสองเผ่าปีศาจเป็นคนแรกที่แสดงร่างของสัตว์อสูร และพวกเขาก็เคาะหัวของพวกเขาต่อไป กึ่งนักบุญธรรมดาของชนเผ่าปีศาจอื่นๆเนื่องจากความสง่างามของทั้งสองคน จึงต้องแสดงร่างกายของตนเองอย่างสิ้นหวัง ชั่วขณะหนึ่งเผ่าอสูรเสมือนนักบุญ 26 คนพวกเขาล้วนแสดงพววิทยาของตนเองออกมา พวกมันกึ่งศักดิ์สิทธิ์และร่างปีศาจที่เล็กที่สุดก็เทียบได้กับยอดเขาและเนินเขา และตัวที่ใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่าภูเขากลิ้ง3จุด จุนจักรพรรดิปีศาจเผ่าโค้งคำนับผู้อาวุโสฉินมู่ที่นี่ เหยาซูไทอีโปรดยกโทษให้ฉันด้วย หอยันซูหลานหยุนโง่เขลาและโง่เขลาโปรดยกโทษให้ผู้อาวุโสด้วย เย่เจ๋อตระกูลชั่วร้ายรู้ถึงบาปของเขาอย่างลึกซึ้งและละทิ้งบรรพบุรุษของเขา ชั่วขณะหนึ่ง ตีจุนและไทยี่ยืนอยู่หน้าทะเลทรายและตะโกนเป็นแถวแรก โดยเคาะหัวตลอดเวลาเพื่อสวดภาวนาขอการอภัยโทษจากฉินมู่ จากนั้นกลุ่มปีศาจกึ่งนักบุญอีก 24 คน พวกเขาก็เข้าแถวกัน 2-3 แถวและเรียนรู้ที่จะโค้งคำนับและโค้งคำนับต่อไป มานาเสมือนนักบุญมีพลังอันไร้ขอบเขต อาศัยอยู่กับโลกส่องแสงด้วยดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่หายากในโลก พวกเขาแสดงพววิทยาออกมาและมีความรู้สึกตกใจราวกับแผ่นดินไหวระหว่างผู้แสวงบุญกับดินแดนที่ยาวหลายล้านไมล์ เผ่าปีศาจธรรมดาและปีศาจเผ่าปีศาจเหล่านั้นในพื้นที่ใกล้เคียงก็พบว่ามีผู้เสมือนนักบุญเหล่านี้อยู่ด้วย เผ่าปีศาจนับแสนความตื่นตระหนกและหวาดกลัวล้วนแต่สูญเสียไปฉันไม่รู้ว่าภายใต้การนำของปีศาจเผ่าปีศาจเหล่านั้น พวกเขาก็คงคำนับไปในทิศทางของทะเลทรายโดยธรรมชาติ ในส่วนลึกของทะเลทรายขิ้งมูลืมตาดูวันฟ้าเฮเวนลี่วิวและพูดตะคอก หากใครก็ตามในโลกนี้ใครก็ตามที่ทำผิดมาคุกเข่าขอโทษและอธิษฐานถ้าฉันให้อภัยคนอื่นๆฉันก็รู้สึกว่าฉินมู่กำลังรังแกจากนั้นคนรุ่นชั่วร้ายก็จะไร้ศีลธรรมฉินมู่จะไม่ไว้ชีวิตคุณ เสียงของเขาไม่แข็งแกร่งแต่เขามีพลังเวทมนต์ซึ่งถูกนำเข้าสู่จิตวิญญาณของปราชญ์เผ่าปีศาจเหล่านี้โดยตรง หลังจากได้ยินคำพูดของเขาเผ่าปีศาจเหล่านี้ก็กึ่งศักดิ์สิทธิ์และหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆจักรพรรดิจุนและไทอีเป็นเสมือนนักบุญที่เคยเทศนาที่พระราชวังซีเซียว พวกเขาได้เห็นพลังเวทมนต์ของโจรขิ้งมูพวกเขายังเข้าใจด้วยว่าเขาได้ตระหนักถึงถนน3,000 สายเมื่อเขายังเด็ก และอาณาจักรก็สูงกว่าหงจุนมากบุคคลเช่นขิ้งมูที่โกรธแค้นก็คือไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำลายกลุ่มปีศาจทั้งหมด เวลาก็เหมือนนาฬิกาทรายที่ไหลไปทีละนิด มันมาโดยไม่รู้ตัว 800 ปีต่อมา ในช่วงระยะเวลา 800 ปีนี้นักบุญกึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ 26 ของเผ่าปีศาจเช่นเดียวกับวิญญาณของเผ่าปีศาจที่อยู่ใกล้เคียง โค้งคำนับให้ขิ้งมูทั้งวันทั้งคืนเพื่อสวดภาวนาเพื่อการให้อภัยของเขา และเป็นเวลา 800 ปีที่ทะเลทรายขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และต้นไม้สวรรค์ในนั้นก็เติบโตด้วยความเร็วสูงมากเช่นกัน และขิ้งมูผู้ซึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ของทองเตียนก็เปรียบเสมือนหัวใจของเหล็กและหิน โค้งคำนับเผ่าปีศาจเหล่านี้โดยไม่สนใจพวกเขายังคงนั่งอยู่ในรูปแบบไร้เงายืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ วันนั้นทะเลทรายสั่นสะเทือนและต้นไม้สวรรค์ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เพราะยอดไม้ของเขาโตจนสุดฟ้าสูงเท่ากับโดมฟ้าจริงๆลำต้นของเขางอกขึ้นมาจากพื้นดินจนครบ 33 วันซึ่งสูงกว่าต้นชบาและต้นมะเดื่อมาก ชั่วขณะหนึ่งตงเทียนเซินซูมีแสงที่ยอดเยี่ยม และมีแสงมากมายส่องออกมาจากมัน และมารวมตัวกันที่ด้านหน้าของฉินมู่ หลังจากนั้นประมาณ 91 หรือ 81 วัน จุดแสงเหล่านี้ก็รวมเข้าด้วยกัน ร่างนี้จริงๆแล้วเป็นร่างมนุษย์แต่เป็นเด็กหญิงอายุ 14 ปี คิงมูเห็นเขาด้วยอารมณ์และพูดว่า เป็นเวลาเกือบพันปีที่ฉันได้สอนวิธีการกลืนให้กับคุณ และมีศพของเทพเจ้าและปีศาจมากมายเป็นอาหาร ในที่สุดคุณก็กลายเป็นปีศาจ บทที่ 537 เทพต้นไม้ฉินหยาพ่อ เมื่ออายุ 14 หรือ 66 ปีทองเตียนเซินชูเธอมีภาษามนุษย์ที่ไม่ชำนาญและตะโกนอย่างเสน่หาที่ตรงข้ามกับคิงมู การแสดงออกของคิงมูตกตะลึงเผยให้เห็นอุบัติเหตุ 3 จุดการสัมผัส 3 จุดหน่วยความจำ 3 จุดและร่องรอยของความรกร้างเมื่อหลายพันปีก่อนคิงมูค้นพบเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตมาด้วยความโกลาหล แต่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมล็ดพันธุ์นี้ไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่วุ่นวายอื่นๆมันเกิดมาพร้อมกับพลังของเทพเจ้าและปีศาจและรู้วิธีฝึกฝน เมื่อเขาเห็นเมล็ดพันธุ์นี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงความปรารถนาที่จะปลูกต้นไม้เมื่อเขายังเด็ก แต่เมื่อไม่มีเวลาปลูกต้นไม้เขาก็ข้ามเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ เมื่อก่อนเขาน่าทึ่งมาตลอดจนถึงตอนนี้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ยงคงกระพัน เมื่อเขามาถึงสนามฝึกฝนเขาก็มาถึงสิ่งที่เขาต้องการแล้ว ความคิดแอวบวับและเขาก็ทำทุกอย่างที่เขาต้องการ บัดนี้เขาจึงหยิบเมล็ดพืชที่วุ่นวายมาสู่ดินแดนของเผ่าพันธุ์ปีศาจแล้วปลูกเมล็ดพืชนั้น เขาพบกองดินสวรรค์9กองเป็นดินของเมล็ดพืช และรวบรวมน้ำวิเศษที่แตกต่างกัน 36 ชนิดในทะเลทั้ง 4 และชลประทานเมล็ดทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้เขายังใช้พลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่เพื่อส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ และสภาพอากาศทำให้เมล็ดพันธุ์นี้มีสภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แบบ มันยังทรงพลังพอๆกับเขาอีกด้วยหากใครก็ตามที่เป็นนักปราชญ์เช่นเสมือนซานหรือซานชิง เขาไม่มีความสามารถในการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่วุ่นวายซึ่งสูญเสียพลังชีวิตไปมาก และปล่อยให้มันฟื้นพลังขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ปีในที่สุดเมล็ดพืชนี้ก็หยั่งรากและงอกออกมา และคินมูก็เปิดพลังเวทมนต์ของต้นไม้เล็กๆนี้อีกครั้งด้วยพลังเวทมนต์แห่งท้องฟ้า ในอีก 3 ปีถัดมาฉินมู่สอนต้นไม้เล็กๆฟาโกซิโตซิสทีละคำเทคนิคนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเช่นกัน คิงมูไม่ได้มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยล้านปีแล้ว และมีวิธีการมากมายที่เขาเชี่ยวชาญและได้เห็น อย่างไรก็ตามด้วยวิธีการกลืนกินเพียงวิธีเดียวนี้ เขาเชื่อว่าเป็นวิธีการกลืนและขัดเกลาที่แข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตามคิงมูทำสิ่งต่างๆบนท้องฟ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและฮงหวงก็ตัดสินใจว่าเขาตระหนักถึงการดำรงอยู่ของเขา การจู่โจมเพื่อประณามหลายประเภท แม้ว่าคิงมูจะไม่กลัวแต่ข้างๆเขามีต้นไม้เล็กๆที่เขาปลูกมาหลายปีเขาไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับต้นไม้ต้นนี้ ต้องบอกว่าความสูงของคิงมูนั้นแย่มากและน่าสะพรึงกลัวและพลังเวทมนต์ของเขาก็ยิ่งใหญ่มากจนนึกไม่ถึง ดังนั้นเขาจึงใช้เทคนิคกลั่นแกล้งท้องฟ้าและเปลี่ยนร่างที่มีชีวิตของเขาให้กลายเป็นเงาแห่งความตายทันที พูดอย่างเคร่งครัดตอนนี้เขาไม่ใช่ร่างกายที่มีชีวิตอีกต่อไป แต่เป็นภาพผีที่ชายที่แข็งแกร่งทิ้งไว้ ดังนั้นในสายตาของเจตจำนงของหงฮวง เขาจึงกลายเป็นคนตายไปแล้วและผีที่ทิ้งไว้เบื้องหลังก็ไม่ได้คุกคาม ดังนั้นภัยพิบัติอันเลวร้ายเหล่านั้นภัยพิบัติ3ประการและภัยพิบัติ6ประการทั้งหมดก็กระจัดกระจายไปด้วยวิธีนี้คิงมูและเซี่ยวชูนำไปสู่ช่วงเวลาอันสงบสุข บัดนี้เวลาผ่านไปเกือบพันปีและปลูกฝังมาทุกยุคทุกสมัยคิงมูและเซี่ยวชูได้สร้างความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้เมื่อตงเทียนเซินซูกลายเป็นปีศาจและมีร่างของเธอเอง เธอเรียกฉินมู่ไปหาพ่อของเธอ คุณรู้ไหมคิงมูรับเลี้ยงลูกสาวเย่ลิงยุนในยุคซิงเย่เย่ลิงยุนได้รับการฝึกฝนจากคิงมูให้เป็นจักรพรรดิซึ่งทำให้ท้องฟ้านิรันดร์ตกตะลึง ตอนนี้เขาไม่อยู่เขาคิดถึงเงินหลายพันล้านและความโหยหาลูกสาวของเขาเป็นเหมือนน้ำท่วมมานานแล้ว เพียงว่าเขาระงับความคิดเช่นนั้นด้วยหัวใจของเขา เมื่อตงเทียนเซินซูโทรหาพ่อของเธอ ในที่สุดความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาก็สัมผัสได้ เอาล่ะ วันนี้คุณเป็นลูกสาวคนที่สองของฉัน จำไว้ว่าคุณมีพี่สาวชื่อเย่หลิงหยุน ฉินมู่พูดคำพูดดีๆมากมายและทำให้ดวงตาของเขามีน้ำตาไหล ฉันพลาดไปหลายพันล้านปีแม้ว่าวันนี้ฉันจะไม่ได้เจอเย่ลิงยุนแต่มีลูกสาวอีกคนเขาก็มีความสุขอยู่ในใจเช่นกัน ท่านพ่อผมยังไม่มีชื่อกรุณาขอให้พ่อตั้งชื่อให้ผมด้วย ตงเทียนเซินซูกล่าวอย่างเคร่งขรึม ชื่อนี้ไม่ใช่แค่ชื่อรหัสเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีการรู้จักตัวเองอีกด้วย ชื่อที่แตกต่างกันสามารถทำให้สัตว์มีโชคและโชคชะตาแตกต่างออกไปได้ ชื่อนี้มีความสำคัญในโลกทุกอารยธรรม ในเวลานี้คินมูเผยให้เห็นสีที่น่าไตร่ตรองเขากล่าวว่า คินยานามสกุลของฉันคือคินคุณเติบโตมาจากเมล็ดพันธุ์ที่วุ่นวายที่ฉันปลูกไว้ และโดยธรรมชาติแล้วก็มีนามสกุลคิน เมื่อตอนที่ฉันยังเด็กฉันปรารถนาผู้หญิงที่สง่างามคนนั้น ฉันตั้งชื่อคุณว่ายาซึ่งเป็นสิ่งสวยงามสำหรับหล่อเลี้ยงคุณ ฉันหวังว่าคุณจะมีความสง่างาม ชินยาขอบคุณท่านพ่อข้ามีชื่อแล้วในที่สุดข้าก็มีชื่อแล้ว เชิญชูคินยาตะโกนดังเหมือนเด็ก เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นแตกต่างจากเผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์โดยกำเนิดและเผ่าพันธุ์ที่วุ่นวาย พวกเขาเกิดมาพร้อมกับปัญญาฝ่ายวิญญาณ และด้วยปัญญาพวกเขาก็มีชื่อเป็นของตัวเองด้วย และคินยาซึ่งเป็นต้นไม้สวรรค์นั้นมีชีวิตอยู่มาเกือบพันปีแล้ว แม้ว่าเธอจะฉลาดมานานแล้วแต่เธอก็ไม่มีชื่อ เมื่อชีวิตที่ฉลาดประสบมาหลายพันปี มันก็มีชื่อไม่มีใครสามารถจินตนาการและสัมผัสกับความปีติยินดีแบบนั้นได้ ลูกสาวฉันส่งต่อวิธีการกลืนกินของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะฝึกฝนได้ดี คินมูมองไปที่ลูกสาวของเขาด้วยความรักและอดไม่ได้ที่จะถาม ชินหยาพยักหน้าเล็กน้อยด้วยลมหายใจอันแรงกล้าในร่างกายของเธอ และกึ่งนักบุญแห่งพลังก็แตกต่างจากเธอเล็กน้อย อารมณ์ของเธอเต็มไปด้วยลมหายใจที่เป็นธรรมชาติ มีกลิ่นหอมอ่อนเยาว์มาก เป็นหุบเขาที่ว่างเปล่าไม่เหมือนโลกที่สวยงาม แม้ว่าคินมูเพิ่งแปลงร่างปีศาจของเธอแต่เธอก็มีภูมิหลังที่สูงมากเธอกลืนกินสหัสวรรษและมีเทพเจ้าและปีศาจมากมายเป็นอาหารเสริม บทที่ 538 ผู้บริสุทธิ์คินยา ท่านพ่อคนข้างนอกพวกนี้น่าสงสารมากจนคุกเข่ามา800 ปีแล้วเมื่อไหร่จะปล่อยพวกเขาไป ชินยากล่าวพร้อมกับขยิบตาในดวงตาของเธอ คินมูตะคอกและพูดว่ากลุ่มปีศาจตัวน้อยทำให้ฉันขุ่นเคืองจริงๆคินมูซ้ำแล้วซ้ำอีกอาชญากรรมนี้ควรถูกตำหนิหากฉันไม่ได้ใช้เทคนิคการกลั่นแกล้งในเวลานี้ กลายเป็นสภาวะหลอนเผ่าปีศาจก็ถูกทำลายไปแล้ว อัญญประกาศคู่ น้ำเสียงของเขาไม่ใหญ่โตแต่มันเผยให้เห็นโอกาสในการฆ่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความรู้สึกขอองค์การฆาตกรรมที่น่าสะพรึงกลัวก็แพร่กระจายออกไปราวกับนายเนเตอร์ ทันใดนั้นใบหน้าเล็กๆของคินยาก็ซีดลงและเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา มันดูร้ายมากที่พ่อของฉันพูด เมื่อเห็นความคับข้องใจของคินยาฉินมู่ก็ตกตะลึงเล็กน้อยและรวมเข้ากับการฆาตกรรมที่ไร้ขอบเขตทันที ในชีวิตของเขาเขาฆ่าคนไปมากมายร่างกายของเขาสามารถจัดวางเป็นภูเขาหลายลูกและเลือดอาจกลายเป็นทะเลมหาสมุทรได้ เขาสามารถไปถึงโดมฟ้าและผ่านนายเนเตอร์ได้แม้ว่าจะมีเพียงร่องรอยรั่วไหลออกมา แต่ก็ไม่สามารถต้านทานเด็กสาวของคินยาได้ ในไม่ช้าเขาก็รวบรวมความอาฆาตพยาบาทและถอนหายใจเล็กน้อยพูดว่า ฉันต้องการทำลายเผ่าปีศาจของเขาเพราะพวกเขาต้องการทำร้ายคุณต่อหน้าปีศาจซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณก็ยังเป็นปีศาจตอนนี้ชีวิตที่มีชีวิตชีวาอย่างเป็นทางการได้จบลงแล้ว และฉันก็ได้รับความคิดและความคิดของตัวเองแล้วคุณกับฉันจะออกไปพบกับปีศาจตัวน้อยเหล่านั้นคำพูดของบีชีมูแสดงพลังเวทมนต์ของเขาทันทีและหดตัวออกไปด้านนอกทะเลทรายในพริบตา พวกเขาทั้งสองไม่มีลมหายใจในตอนแรก แต่เมื่อพวกเขาปรากฏตัวนอกทะเลทรายและยืนอยู่ในอากาศ ลมหายใจก็รั่วไหลออกมาเสมือนนักบุญเหล่านั้นเป็นทั้งอาการใจสั่นและความรู้สึกหวาดกลัวจากอันตรายถึงชีวิต ตี้จอวินและทยี่สองเผ่าปีศาจกึ่งศักดิ์สิทธิ์พวกเขาค้นพบลมหายใจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ด้วย ความหวาดกลัวของลมหายใจนี้ไม่ใช่พลัง แต่เป็นความหวาดกลัว ลมหายใจของเขาครอบคลุมทุกอย่างราวกับว่าบุคคลนั้นเป็นตัวแทนของถนน 3,000 แห่ง ความสยดสยองแบบนี้คนที่ไม่เข้าใจเต๋าก็ไม่สามารถเข้าใจได้สักหนึ่งหรือสองอย่าง แต่หลังจากตระหนักถึงเสมือนนักบุญของเขาแล้ว เขาจึงจะได้สัมผัสประสบการณ์อันน่าสยดสยองของลมหายใจของขิ้นมู โดยทั่วไปแล้วเมื่อจุดสูงสุดของปีศาจและปีศาจเข้าใจเต่าประเภทหนึ่งแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นเสมือนศักดิ์สิทธิ์และกึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดโดยทั่วไปจะไม่เข้าใจเต่าหลายสิบตัว แต่ลมหายใจของขิ้นมูมีเต่า 3,000 ชนิด การเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ การดำรงอยู่เข้าใจเต่า 3,000 ประเภท เขาไม่ใช่เซียนร้อยคนแต่ดีกว่าเซียนร้อยคนเต่า 3,000 ชนิดซึ่งแต่ละชนิดเป็นตัวแทนของธรรมชาติสวรรค์และโลก ความหวาดกลัว 3,000 วิธีผสมผสานกัน สัมผัสได้ยากแต่ยังเข้าใจว่าการดำรงอยู่เช่นนั้น ยังห่างไกลจากความสามารถที่จะกระตุ้นพวกมันได้ จักรพรรดิจุนพบผู้อาวุโสฉินมู่ จักรพรรดิตงหวงได้พบผู้อาวุโสฉินมู่แล้ว ในเวลานี้ตี้จุนและตงหวงไทอีทั้งสองโค้งคำนับอย่างรวดเร็วเพื่อต้อนรับการมาถึงของฉินมู่ หลังจากที่ฮงจุนเทศนาพวกเขาก็ตระหนักได้มากและหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ตระหนักมากขึ้น ความแข็งแกร่งของพวกเขากำลังระเบิด และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเข้าใจถึงความสำคัญของเต่า และกลัวขิ้นมูมากขึ้น ท่านพ่อคนเหล่านี้เป็นเผ่าปีศาจเหรอ ลูกสาวถูกเทพสวรรค์แปลงร่างเป็นต้นไม้ และยังนับว่าเป็นเผ่าปีศาจด้วย แต่จะแตกต่างไปจากการปรากฏตัวของชายร่างใหญ่โง่เขลาเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงได้อย่างไร ฉินหยากระพริบตาราวกับฤดูใบไม้ร่วง มีน้ำเสียงที่ไร้เดียงสาเล็กน้อย ฉินหยาถูกเปลี่ยนแปลงโดยต้นไม้ของเทพเจ้าตงเทียน แม้ว่าเธอจะมีพลังจิตมานับพันปี แต่เธอก็ยังเป็นต้นไม้มานับพันปี เธอไม่ได้ออกจากทะเลทรายแห่งนี้ และเธอได้เห็นเพียงสิ่งมีชีวิตของขิ้นมูเท่านั้น แม้ว่าขิ้นมูจะสอนเธอมากมายแต่จิตใจของเธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เย่โดยพื้นฐานแล้วพลังจิตทุกประเภทถือเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจ แต่เสือเสือดาวหมาจิ้งจอกนกสัตว์ร้ายแมลงและปลาล้วนเป็นมนุษย์ต่างดาวและพวกมันก็นับเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจด้วย แต่ก็ไม่ได้ใช้ปีศาจ เผ่าพันธุ์เป็นเพียงชื่อรวมอย่างไรก็ตามในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายมันเป็นส่วนผสมของเผ่าพันธุ์ทั้งหมด ขิ้นมูบอกว่าเธอลูบแก้มของขิ้นยา ฉินหยาสัมผัสแก้มของฉินมู่เธอไม่เขินอายหรือวิตกกังวลบางคนรู้สึกถึงความปลอดภัยและการพึ่งพาอาศัยกัน ก่อนที่เธอจะกลายเป็นปีศาจฉินมู่ร่วมเดินทางไปกับเทอามานับพันปี โดยมักจะใช้มือสัมผัสกิ่งก้านของเธอ ในเวลานี้ฉินมู่สัมผัสแก้มของเธอเขามีความรู้สึกใจดีมาก ต้องบอกว่าผู้คนทำงานได้ดีแก่ปีศาจและทรยศในเวลานี้ตีจุนและไทยี่เข้าใจว่าฉินหยาเป็นลูกสาวของฉินมู่ และเธอเป็นลูกสาวที่นิสัยเสียมาก พวกเขายังเห็นได้ว่าจิตใจของขิ้นยายังไม่บรรลุนิติภาวะและไม่มีแผนการแม้แต่น้อย ไทยี่แซงทำเป็นแปลกใจ นี่คือเด็กหญิงฉินหยาเด็กหญิงเกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณเหมือนกับผู้อาวุโสฉินมู่ ข้อดีของผู้อาวุโสฉินมู่นั้นสืบทอดมาจากหญิงสาว จริงเหรอ ฉันคิดถึงพ่อจริงๆเหรอ ฉินหยาถามด้วยความยินดี ขิ้นยาเข้าใจว่าเธอเป็นเทพแห่งสวรรค์ และเธอไม่ใช่เผ่าพันธุ์กับขิ้นมูเธอมีชื่อพ่อกับลูกสาวแต่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างพ่อกับลูกสาว ดังนั้นเมื่อคนอื่นบอกว่าเธอเป็นเหมือนขิ้นมูมีความสุขที่แทบจะไร้สาระ ใช่ พฤติกรรมของสาวน้อยขิ้นยาซึ่งสืบทอดข้อดีของรุ่นก่อนของขิ้นมูเป็นสัญญาณว่าเผ่าปีศาจของฉันกำลังเจริญรุ่งเรือง ฉันรู้สึกมีความสุขและภูมิใจในฐานะเผ่าปีศาจ จักรพรรดิจุนก็พูดออกมาดังๆ ฉินหยาเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในใจของเธอเธอชอบฟังคำหวานๆเหล่านี้มากที่สุดและเธอก็เปลี่ยนความประทับใจที่มีต่อตีจอวินและไทยี่ไประยะหนึ่งแล้ว เมื่อเห็นฉินหยาเหมือนคำพูดเหล่านี้จักรพรรดิจุนก็ตั้งสติเขากล่าวต่อว่าคุณฉินหยาก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปีศาจของฉันด้วยและพรสวรรค์ของเธอก็เป็นสิ่งแรกในเผ่าปีศาจฉันหวังว่าเด็กผู้หญิงจะทำหน้าที่เป็นเทพของเผ่าปีศาจของฉันและกลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวของเผ่าปีศาจในอนาคตนางจะนำปีศาจหลายร้อยล้านตัวไปในดินแดนรกร้างเผ่าพันธุ์ฉันไม่รู้ว่าหญิงสาวหมายถึงอะไร บทที่539เผ่าปีศาจไม่ไม่ไม่ฉินหยากล่าวว่าใบหน้าเล็กๆของเธอเต็มไปด้วยความตึงเครียดโบกมือครั้งแล้วครั้งเล่ามีร่องรอยของความตื่นตระหนกในการแสดงออกของเธอ แต่เมื่อเธอปฏิเสธสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เธอแต่เป็นจักรพรรดิจุนและตงหวงไถเหตุผลที่ทั้งสองคนโยนกิ่งมะกอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า LA ฉินย่าเข้าไปในกลุ่มปีศาจด้วยวิธีนี้ขินมูจะไม่ฆ่ากลุ่มปีศาจแม้ว่ามันจะดุร้ายก็ตามแต่ตอนนี้ขินยาปฏิเสธพวกเขาตื่นตระหนกมาก ขินมูมองดูฉากนี้แต่ก็ยิ้มแม้ว่าเขาจะหัวเราะแต่เขายังคงมีความรู้สึกถูกกดขี่จนหายใจลำบาก จักรพรรดิจุนตะโกนทันทีคุณฉินหยาคุณคือโลกแห่งสวรรค์และโลกและคุณเกิดมาเพื่อเป็นความแข็งแกร่งระดับ First Class และปีศาจคุณหยวนไม่ใช่เรื่องยากคุณไม่กล้าเป็นนักบุญคนนี้กลัวว่าจะไม่มีใครกล้ามาดำรงตำแหน่งนี้แต่ฉันคิดว่าฉันทำนักบุญคนนี้ไม่ได้ฉินหยาพูดด้วยน้ำเสียงลังเล เธอเป็นเพียงเด็กยังเป็นเด็กสาวตัวน้อยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเธอไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนักและเธอยังเข้าใจด้วยว่าเธอต้องการสวมมงกุฎและต้องแบกรับน้ำหนักของมันเธอกลายเป็นนักบุญของเผ่าปีศาจและเธอจะรับหน้าที่รับผิดชอบของเผ่าปีศาจในอนาคต ปลูกต้นเหตุย่อมเกิดผลไทอีพูดอย่างกังวลเล็กน้อยคุณขินยาคุณเป็นปีศาจและในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ของปีศาจของฉันด้วยขินยามีพลังและพรสวรรค์จริงๆบางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับคุณที่จะใจดีและกลุ่มปีศาจก็ต้องการคุณตอนนี้เผ่าปีศาจของฉันดูเหมือนจะเป็นโลกแห่งพลังมหาศาลและเป็นที่นิยมอย่างมากแต่คู่ต่อสู้ของเราก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน กลุ่มปีศาจของเราต้องการความสามัคคีและการปกป้องด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะสามารถเอาชนะกลุ่มแม่มดได้ในอนาคตกลุ่มปีศาจจะล้มล้างและคุณต้องกอบกู้ท้องฟ้าในเวลานี้ดวงตาของขินยาหันไปหาขินมูที่อยู่ข้างๆเขาแววตาที่ถามความคิดเห็นเมื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆต้องเผชิญกับงานสำคัญเธอมักจะเลือกที่จะขอความช่วยเหลือจากพ่อของเธอ เผ่าปีศาจจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอไม่ว่าเผ่าปีศาจจะเกิดหรือตายโชคชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรมีพ่อไม่มีใครทำร้ายคุณได้ทั้งบนฟ้าและดินรวมถึงร้อยนักบุญเหล่านั้นด้วยดังนั้นในครั้งนี้เลือกให้พ่อแล้วแต่คุณหากคุณเลือกคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการน้ำเสียงของขินมูเรียบง่ายมาก แต่ดูถูกโลกความเย่อหยิ่งเหมือนเขาขอบเขตเหมือนเขาและระดับเหมือนเขาจึงมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะพูดประโยคนี้ท้ายที่สุดแล้วหลายร้อยล้านปีชีวิตและความตายนับพันเขามีประสบการณ์มากเกินไปและมีความมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่บางครั้งเขาก็สับสนเช่นกันว่าเขามีพลังแค่ไหนขีดจำกัดของเขาอยู่ที่ไหนเขาไม่รู้ ในขณะนี้นักบุญกึ่งศักดิ์สิทธิ์26 คนในที่เกิดเหตุต่างก็คร่ำครวญอยู่ในใจและออกเดินทางจากทะเลที่มีพายุและแอบสวดภาวนาพวกเขาทั้งหมดเข้าใจว่าชะตากรรมของเผ่าปีศาจตอนนี้อยู่ในมือของขินยาเด็กหญิงตัวเล็กๆขินยาซี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและสีที่ชัดเจนก็แอวบขึ้นมาเธอกล่าวว่าฉันเต็มใจที่จะเป็นปีศาจของเผ่าปีศาจเพราะยังไงฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของเผ่าปีศาจด้วยพ่อย่าเอ๋อเหงามากนานเกินไป พ่อของฉันสั่งให้ฉันเป็นพลังจิตและเป็นเวลาเกือบพันปีแล้วยาเย่เป็นเพียงต้นไม้และเป็นต้นไม้ที่กลืนกินทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเขา ฉันไม่ติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากพ่อแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเพื่อนเล่นและเพื่อนๆเลยตอนนี้ฉันกลายเป็นปีศาจแล้วฉันอยากจะเดินไปรอบๆมีพี่น้องที่อยากเป็นปีศาจบางทีอาจมีเพื่อนมากมายที่อาจจะด้วยเป็นเพื่อน อัญประกาศคู่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ฉินมู่ก็ดูตกใจเล็กน้อยและเป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินลูกสาวสารภาพหัวใจ เขาก็แอบรู้สึกว่าพ่อของเขาทำไม่ดีได้ ฉันอยากจะดูแลคินยามาโดยตลอดและปกป้องเธอจากการละเมิด แต่คินมูไม่เคยเข้าใจที่จะเข้าใจความคิดที่แท้จริงของลูกสาวของเธอ คินมูสอนวิธีการกลืนกินของคินยาซึ่งเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการยับยั้งความเป็นนิรันดร์ เขารู้สึกมาโดยตลอดว่าด้วยวิธีนี้เท่านั้นคินยาจึงสามารถเร่งการเติบโตและเร่งปีศาจได้ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือหลังจากที่คินยาเลี่ยนฝึกฝนวิธีการกลืนกินพืชพันธุ์อื่นๆและนกสัตว์แมลงและปลาอื่นๆก็ถูกกลืนหายไปคินยาเหงาและเหงาและเธอก็โหยหาและโหยหาเพื่อนสองสามคน เป็นพ่อที่ไม่ดีที่เพิกเฉยต่อความรู้สึกของคุณ ฉันเคารพการตัดสินใจของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณคือนักบุญของกลุ่มปีศาจและเป็นทายาทเพียงคนเดียวของกลุ่มปีศาจยาเย่จำได้ว่าไม่ว่าเมื่อใดพ่อก็แข็งแกร่งที่สุดของคุณ หนุนหลัง ฉินมู่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่ไม่เคยมีมาก่อน ในขณะนี้ผู้เสมือนคนอื่นๆของเผ่าปีศาจอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจ พวกเขาเข้าใจว่าวิกฤตความเป็นความตายของกลุ่มปีศาจได้ยุติลงแล้ว จักรพรรดิจุนทยี่คุณทั้งสองต้องปกป้องอย่าเอ๋อถ้าเธอผมร่วงไปครึ่งหนึ่งเทพจะปลดตะคริวของคุณทั้งสองออกอย่างแน่นอน ขัดเกลาจิตวิญญาณและจิตวิญญาณและปิดผนึกแผ่นดินไหวภายใต้นายพีซเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีเพลิดเพลินกับความเจ็บปวดตลอดไป น้ำเสียงของคิงมูหายใจไม่ออก ตี้จุนและทยี่พยายามควบคุมตัวเอง แต่ร่างกายยังคงสั่นสะท้านโดยไม่สมัครใจ ผู้อาวุโสคิงมูกล่าวว่าเราจะปกป้องหญิงสาวของคิงยาสถานะของเธอจะไม่ต่ำกว่าของฉันและไทยี่ ตี้จุนเฉิงกล่าวว่าตื่นตระหนก จำสิ่งที่คุณพูดไว้ถ้ายาเย่มีวิกฤตที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ หรือถ้ากลุ่มปีศาจตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตและความตาย คุณสามารถมาหาฉันได้หากมีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องกังวลฉัน ฉินมู่กล่าวอย่างไม่แยแส คิงมูกล่าวคำสัญญาของเขาและจักรพรรดิจุนและไทยี่ก็แสดงความปีติยินดีที่ยากจะปกปิด ยิ่งสิ่งมีชีวิตมีพลังมากเท่าไรก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาเข้าใจว่าสิ่งที่คิงมูพูดจะเป็นผลด้วยการดูแลของคิงมูชายผู้สูงสุดเผ่าปีศาจก็ไม่ต้องกังวล